กฎห้าข้อเสี่ยงโชคให้รวยถูกหวยทุกงวด สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านคะ ก่อนจะไปรับชม รับฟัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอิมินา Channel ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เราจะมาเปิดเผยกฎห้าข้อที่จะทำให้คุณนั้นเสี่ยงโชคให้รวยถูกหวยทุกงวดค่ะจะมีอะไรกันบ้างมารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ กฎข้อที่หนึ่ง เหรียญคู่ใจพกเมื่อไหร่ก็เฮงตามวันเกิด เหรียญคู่ใจของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์คือ เหรียญสองบาท ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เหรียญคู่ใจของผู้ที่เกิดวันจันทร์คือ เหรียญห้าบาท ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เหรียญคู่ใจของผู้ที่เกิดวันอังคารคือ เหรียญหนึ่งบาท ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เหรียญคู่ใจของผู้ที่เกิดวันพุธคือ เหรียญห้าบาท ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เหรียญคู่ใจของผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีคือ เหรียญสิบบาท ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เหรียญคู่ใจของผู้ที่เกิดวันศุกร์คือ เหรียญห้าบาท ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ เหรียญคู่ใจของผู้ที่เกิดวันเสาร์คือ เหรียญสิบบาท ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า วิธีเก็บรักษาเหรียญคู่ใจเพื่อให้เกิดความเฮง วิธีนั้นคุณควรพกเหรียญคู่ใจของคุณติดตัวตลอด ตอนที่คุณจะไปเสี่ยงโชคและหากคุณถูกมีโชคมีรางวัลแล้ว ให้คุณสละเหรียญคู่ใจอันนั้นไปทำบุญ ไปหยอดกล่องบริจาค และหาเหรียญคู่ใจเหรียญใหม่มาพกไว้ เพื่อเสริมความเฮงให้กับคุณตลอดไปค่ะ กฎข้อที่สอง ปากกาจดตัวเลข เขียนแล้วรวย ปากกานำโชคตามวันเกิด ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ปากกาเขียนแล้วรวย คือปากกาสีแดง ผู้ที่เกิดวันจันทร์ ปากกาเขียนแล้วรวย คือปากกาสีดำ ผู้ที่เกิดวันอังคาร ปากกาเขียนแล้วรวย คือปากกาสีแดง ผู้ที่เกิดวันพุธ ปากกาเขียนแล้วรวย คือปากกาสีน้ำเงิน ผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดี ปากกาเขียนแล้วรวย คือปากกาสีดำ ผู้ที่เกิดวันศุกร์ ปากกาเขียนแล้วรวย คือปากกาสีน้ำเงิน ผู้ที่เกิดวันเสาร์ปากกาเขียนแล้วรวยคือปากกาสีดำ ให้คุณนั้นหาปากกาที่เขียนลื่นที่สุดดีที่สุด เอาไว้เขียนเลขโชคลาภโดยเฉพาะ แนะนำนะคะ ห้ามนำปากกาเขียนแล้วรวยไปเขียนอย่างอื่นเด็ดขาด หากคุณเขียนปากกาแท่งไหนแล้วไม่ถูกหวยไม่ถูกรางวัล ให้คุณทิ้งปากกาด้ามนั้นทิ้งไปเลย และให้หาปากกานำโชคด้ามใหม่มาเสริมความรวยความเฮงให้กับคุณค่ะ กฎข้อที่สาม กระเป๋ากักเก็บพลังโชคลาภหรือกระเป๋าหมื่นล้านตามวันเกิด ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ กระเป๋ากักเก็บโชคลาภของคุณเป็นกระเป๋าสีเขียว ผู้ที่เกิดวันจันทร์ กระเป๋ากักเก็บโชคลาภของคุณเป็นกระเป๋าสีดำ ผู้ที่เกิดวันอังคาร กระเป๋ากักเก็บโชคลาภของคุณเป็นกระเป๋าสีแดง ผู้ที่เกิดวันพุธ กระเป๋ากักเก็บโชคลาภของคุณเป็นกระเป๋าสีน้ำตาล ผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดี กระเป๋ากักเก็บโชคลาภของคุณเป็นกระเป๋าสีแดง ผู้ที่เกิดวันศุกร์ กระเป๋ากักเก็บโชคลาภของคุณเป็นกระเป๋าสีฟ้า ผู้ที่เกิดวันเสาร์ กระเป๋ากักเก็บโชคลาภของคุณเป็นกระเป๋าสีส้ม กระเป๋ากักเก็บพลังโชคลาภหรือกระเป๋าหมื่นล้านให้คุณนั้นนำลอตเตอรี่หรือโพยหวยใส่ในกระเป๋า ห้ามนำออกมาจากกระเป๋ากักเก็บโชคลาภเด็ดขาด จนกว่าหวยจะออกนะคะ และที่สำคัญให้เก็บกระเป๋าโชคลาภหรือกระเป๋าหมื่นล้านไว้ใกล้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยเพิ่มพลังให้กับกระเป๋ากักเก็บโชคลาภมากยิ่งขึ้น กฎข้อที่สี่ สามข้อห้ามที่ทำแล้วขวางโชคลาภและขวางทางรวย ข้อห้ามที่หนึ่ง ห้ามตัดเล็บสามวันก่อนหวยออกนะคะ ข้อห้ามที่สอง ห้ามตัดผมห้าวันก่อนวันหวยออก ข้อห้ามที่สาม ห้ามถอนหรือโกนขนสองวันก่อนวันหวยออกค่ะ ข้อห้ามดังกล่าวจะเป็นการดึงพลังโชคลาภออกจากคุณ ดังนั้นใครที่อยากมีโชคลาภก็ต้องทำตามสามข้อห้ามอย่างเคร่งครัดนะคะ กฎข้อที่ห้า เราฝันคนอื่นตีความชวนกันรวย ชวนกันถูกหวย หากคุณฝันคุณห้ามตีความฝันออกมาเป็นเลขของตัวเอง ให้นำความฝันของคุณไปเล่าให้คนอื่น คนรอบข้างช่วยตีความฝันนะคะ หากคนอื่นช่วยตีเลข ตีความฝันรับรองค่ะ หวยนั้นจะออกแม่นๆเลย เพราะบางครั้งเทวดาของเราก็ชอบให้แบ่งโชคลาภให้กับคนอื่นท่วนท่วนหน้า ดังนั้นใครฝันไม่ว่าจะเป็นวันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ วันโกน หรือวันพระ ก็นำไปเล่าให้คนรอบข้างช่วยกันตีความฝัน และไปซื้อร่วมกันรับรองค่ะ รวยกันทั่วหน้า ยึดถือกฎปฏิบัติกฎห้าข้อนี้ชีวิตจะมีโชคลาภ ขอให้ทุกท่านเสี่ยงโชคอย่างมีสติ โชคลาภเป็นของคนที่บุญถึงเสมอ ดังนั้นหากมีโชคจากการเสี่ยงแล้ว อย่าลืมแบ่งโชคเล็กๆน้อยๆไปทำบุญตามกำลังกันด้วยนะคะ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มาเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ ที่ได้นำมามอบให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกันในวันนี้ สำหรับวันนี้ขอให้ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ ขอให้มีโชคลาภโชคดี ถูกหวยหมดหนี้ร่ำรวยตลอดไปค่ะ สาธุ